ดึงมาลงมานี่ เคยแกกินเหล้าดึกใช่ไหมเคยแกไม่กลับบ้าน1 2 3จ๋ามองกล้องมา พี่สาวจ๋าดึงหูจอกน่าเจ็บปวดหน่อยสิโอ้ยเจ้าสาวดึงไหมดึงจริงเลย1
อืม
2 3มือซ้ายจับหัวน้องไว้อย่างนี้สิ
มือซ้าย
เดี๋ยวอย่างนี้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 อ้อมหลังอ้อมหลังอย่างนี้
เออ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูมือนี้ลงกระเป๋ากางเกงไว้ได้ฮะ
อืม
เอ็นดูน้องที่ลอยกลับก็ออกกันออกเหมือนเดิมที่ลอยกลับออกเหมือนเดิมดีครับยิ้มไว้นะฮะ1 2 3ทำหน้า จ๋าผลักหัวน้องไปเลยในฝั่งนี้เลยมือดันหัวน้องไปเดี๋ยวพี่จะเดินมาหาน้องนิดนึงจ้ะแหละผลักไปเลยอะไรครับยิ้มหัวเราะเลยกัน1 2 3กอดน้องสองมืออย่างนี้พี่
อืม
กอดแน่นๆเลยฮะรัดแน่นๆเลย
อื
นะฮะ
ม
แก้มมันแนบไว้ดีครับผม ใกล้ๆเลยดีครับ1 2 3เดี๋ยวจอแคมาหาน้องนิดนึงฮะ เชิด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 แต่ว่าไงนะเมื่อคืนแกไปไหนมาฮะ ไม่กลับบ้านนะเราติดด่านอยู่ไปไหนไม่ได้ด่านไหนรัชดาไม่ใช่แล้วคนละด่านคนละด่าน ด่านอะไรวะ1 2 3ไอพี่จ๋าเอามือจับคางน้องอย่างว่าไงจ๊ะน้องสาว
อื
แต่พี่ไม่เคยไปไหนเลยเราอยู่หน้าบ้านยังไม่ไปไหนเลย1
ม
2 3ครับ จอจ๋าเอามือโอบไหล่น้องโอบไหล่น้องตอนเขาปากจุ๊บๆอย่างนี้ พี่จอจ๋าเอามือดันไว้อย่าเข้ามา พี่ต่อจ๋าทำหน้ายืนเลย
อืม
ไปใกล้น้อง ใกล้ๆใกล้พี่ต่อจ๋าแต่อย่าไปสู้เขาสิเขาหนีมองก็มาอย่านะ1 2 3พี่ต่อจ๋าหอมติดแก้มน้องเลยเอาติดแก้มน้องเลยพี่สู้น้องไป1 2 3มองกล้องยิ้ม1 2คิดทำไมวะ เขาจะเอามือสองข้างจับหูพี่เจ้าบ่าวนี่อีกทีนึง ชะโงกหน้ามาหากล้องให้เยอะยิ้มหัวเราะหัวเราะไว้เจ้าทำหน้าเจ็บปวดโอ้ยแล้วสาวจ๋ามองกล้องมายิ้มอ่ะ1 2หน้าพี่แต่ก็เอามีหินเลยวะ เอาให้หนักๆกันเลย ฮะดีครับผม ลงแรงไปเลยดีครับผมดีพี่สาวจ๋าแล้วมองกล้องมา1 2 ฮะดีฮะเดี๋ยวเราจะหันหน้ามองกล้องด้วยดีฮะ1 2พี่สาวจ๋ามือซ้ายจับมือน้องไว้มือซ้ายจับมือน้องไว้พี่สาวจ๋าต่อยคางมาเมื่อกี้ พี่สาวต่อยเมื่อกี้ พี่สาวจ๋าอันนั้นมือขวาเลยพี่
มือขวา
เอามือซ้ายนี่จับมือเขาต่อยคางเรา
อ๋อจับมือเขาหน่อยอ่ะโอเค
เอามากัดเลยเอามางับมือสาวจ๋ามองกล้องมาเจ้าจ๋างับจริงๆมาเลยสาวเจ็บปวด1 2 3 กอดน้องมาแล้วเอาหนวดน้อยๆของเราใส่น้องสิเราจะหน้าอย่างนี้อย่ามาอย่างนี้จะเอาขาใส่น้องเลยใกล้ๆเลยมีกอดสองมือรัดเข้ามาดึงเข้ามา ก็บิดหน้ามาหากล้องหน่อยบิดหน้าหากล้องหน่อยดีฮะพี่สาวจ๋าอย่านะ1 2ก็จ๋ากัดหูน้องไปหนึ่งที
หูหาย
หูหาย กัดแง็เลยสาวจ๋ามีอย่านะ1 2โอ้พี่สาวจ๋าอารมณ์เดียวเอามือบังหน้ามือบังหน้าอย่านะเว้ย1 2อย่าจ๋าขอหืนหน่อยหืนหืน1 2 3โอเค
คนบิ้วเหนื่อย
จะขาดใจแล้ว
เหนื่อยคนบิ้วเนี่ย
จุ๊บใส่กันหน่อยสิ1 2